สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเก้าโมงเช้านะคะทุกคน ร้อนมากนะคะ ต้องใส่หมวกปิดหน้าแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าแดดเผานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของเรานะคะ เราตอนนี้เราอยู่ที่บ่อหอยนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูหอยเชอรี่นะคะ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ที่เราเคยอัพคลิปให้ทุกคนดูครั้งก่อนๆแล้วนะคะ เราก็จะเดินชมบริเวณสวนของเรานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูหอยกันเลยจ้า นี่ค่ะ หอยเชอรี่นะคะ เราเปิดน้ำใส่เมื่อเช้าตอน ตั้งแต่เราตื่นเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณหกโมงนะคะ เราเปิดน้ำใส่เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ่อผ้ายางเนี่ยมันซึมแล้วนะคะ มันรั่ว เราเปิดน้ำใส่เต็มบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ถึงขอบแบบนี้เลย แต่เนี่ย พอยังไม่ไม่ใสมากน้ำเริ่มลดแล้วนะคะ เริ่มลดแบบนี้ก็ต้องเปิดใส่ใหม่นะคะ บ่อผ้ายางเริ่มซึมแล้วนะคะ วันนี้หอยขึ้นมากินเต็มเลยนะคะ เมื่อเช้าเราเอาใบหม่อนแล้วก็กระหล่ำที่เราปลูกนะคะ มาโยนให้ เขาจะกินดีมากเลยนะคะแต่ก่อนที่ทุกคนเห็นเป็นแบบนี้ไหมคะ สีน้ำตาลนี่คือกระถางบัวนะคะ แต่ก่อนมันจะมีดอกสวยมาก แต่ว่าหอยเชอรี่นะคะ อะไรๆก็กินหมดนะคะ มันกินหมดเลยค่ะ แล้วก็ไปอนุบาลไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นบ่ออันนั้นเป็นบ่อที่หนึ่งนะคะ ก็ยังมีหอยอยู่ แต่ว่าไม่เยอะมาก อันนั้นก็รั่วเหมือนกัน แล้วก็เลยย้ายขึ้นมาบ่อที่สอง ใกล้ๆกันนะคะ บ่อที่สามกำลังจะตามมานะคะ ทุกคนดูค่ะ กำลังกินใบหม่อนนะคะ นี่ค่ะ กำลังกินเลยค่ะ กำลังกินใบหม่อนนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ เก่งมากเลยนะคะ ทุกคน เราเอาอะไรมาโยนให้ก็กินหมด ผัก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระหล่ำใบหม่อน แล้วก็ชมพู่นะคะ ชมพู่เขาก็ชอบกิน ทุกคนเห็นไหมคะ ค่ะ กล่องหลอมเนี่ยค่ะ มันกินเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะคะ ยังไม่ถึงค่ำก็จะหมดแล้วเนาะ เนี่ย เราชอบนะคะ เราชอบมาดู แต่ว่าเวลาเรามาดูตอนกลางคืนเขาก็จะขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงสวนหวายแล้วนะคะ หวายของเราเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้ดินชุ่มๆก็คือฝนตกเมื่อ สองวันก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ มันเริ่มโตมากแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ หนามนะคะดู อันนี้หนึ่งเดือนได้แล้วนะคะหวาย จึงจะมีต้นถั่ว ตรงนี้เราก็จะปลูกปลูกถั่วนะคะ เรามาเดินดูแล้วเราสังเกตดูว่าหวายเนี่ย เวลาเขาเป็นเขาเกิดยอดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วใบเขาจะเป็นเหี่ยวๆแบบนี้ก็คือจะตายแล้วนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นถ้าเจอก็ ก็ถอนนะคะ โควิดแบบนี้นะคะ ทุกคนไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์แย่มากก็อยู่บ้านก็จะพยายามหากิจกรรมทำนะคะ ก็จะดูแลสวนที่เราปลูก อันนี้ก็จะเป็นมันเทศนะคะ น่าจะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะคะ หัวจะเป็นหัวสีขาวๆ ตะไคร้ก็กอใหญ่แล้วนะคะ ไป กล้วยที่เราปลูก นะคะ ปลูกช่วงพายุมาแล้วก็ปลูก แต่ว่าคิดว่ามันจะตายแต่มันไม่ตายนะคะ มันแตกยอดแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาเป็นต้นไม้กล้วยมันก็จะทน แดด นะคะ เนี่ย แตกหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกมอนหรือมัชเบอร์รี่นะคะ สุกแล้วค่ะ หวานมากนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ วิตามิน วิตามินตั้งหลายอย่างนะคะ เนี่ย หายใจไม่ออกนะคะ เราใส่หมวก หวานมากค่ะ เป็นเยอะนะคะ กำลังสุก ต้นนี้จะลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นดกมาก คนดู ผักหวาน อันนี้น่าจะเป็นมะนาว มะนาวแป้นหรือเปล่าคะ ลูกเล็กๆ ไม่มี ไม่มีเม็ดนะคะ มะนาว ทุกคนดูผักหวานนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เก็บมันยาวมากเลยนะคะ นี่เราอยู่ที่สวนผักหวานนะคะ ทุกคนดู ดูยอดผักหวานนะคะ เราไม่ได้เก็บเลยนะคะ เนี่ย ทุกคนดูเห็นไหม ข้างบนนะคะ สวยมากแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วถ้าเราไม่เก็บมันก็จะแก่แล้วก็เป็น ใบเป็นพุ่มสีเขียวนะคะ โอ้ ข้างล่างนี่เป็นปุ๋ยขี้ควายนะคะ ที่เรามาใส่ให้นะคะ ยอดจ้า ยอดเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยจ้า อันนี้เหมือนกันไหม มันกำลังจะเอาอาหารไปที่รังของมันนะคะ เห็นไหมคะ ทำไมกล้องเราไม่โฟกัสเลย เห็นไหมคะ มดแดงเขากำลังขนอาหารไปที่รัง มดแดงเยอะมากนะคะ เพราะเราไปแย่มา แล้วก็มาปล่อยไว้ตรงนี้นะคะ แก่แล้วนะ แต่ยังกินได้อยู่นะคะ ถ้าแก่กว่านี้ก็คือไม่กินแล้วนะ นี่ ก็มีต้นนี้ด้วย เห็นไหม นี่ ใบเริ่มแห้งแบบนี้แสดงว่าไข่ไม่มีแล้วนะ มดแดงจ้า อันนี้ลำไยต้นนี้ลูกใหญ่นะคะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม ควันนะคะ วันนี้เราเผาถ่านนะคะ เผาถ่านนะคะ เพราะเราตัดไม้ไว้เมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็เลยเผาแค่หนึ่งถังก่อนนะคะ ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยคะเนี่ย ลักษณะแบบนี้ก็คือติดแล้วนะคะ ถ้ามีไม้มันก็ไม่ยากนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการจุดเตาเผาถ่านนะคะ แล้วก็ดูลักษณะของควันถ่าน ถ้าเป็นควันสีขาวขุ่นๆ ไม่ใสก็แสดงว่า มันไม่ติดนะคะ หรือว่าติดมาแล้วจะเป็นขี้เถ้านะคะ เวลาเราเปิดถังเก็บถ่าน มันจะมีแต่ขี้เถ้าเต็มเลยนะคะ จะไม่ค่อยได้ถ่าน ค่ะ
ฝากติดตามช่องท้าวอาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ สามารถติชม และคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
แบบนี้นะคะ เราพาทุกคนเดินชมบริเวณ